มาจ้ะ มารับลูกชายแล้ว เสียไปละ 150พะนะ จ้ะไป 150แล้วสบายใจแล้วเช็คสภาพเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็ใช้งานของเฮาอยู่แล้ว ไปจ้ะไปทางนี้ ผู้บ่าวบอกว่า บอกค่อยในร้านนี้เขามีอยู่แต่ว่าเฮาบอกเคยเห็นนะจ้ะ เพราะว่าพ่อใหญ่นี่ถามว่าซื้อเท่าไหร่ เท่าแรกนะ แต่เฮาก็บ่ฮู้ผู้บ่าวว่า เขาก็มีขายอยู่ในนี้ ก็บ่ฮู้เนาะจ้ะ ก็เลยได้พากันไปซื้ออยู่พุ่นอยู่ไอ้สวินดอนพุ่นจ้ะ เสียงคล่องแล้วแบบนี้จ้ะ ไปโอ้ยรถรู้สึกว่าจะเยอะนะเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าขา รถทั้งซ้ายทั้งขวาก็หลายจ้ะพี่น้อง ค่อยก็สิบ่ได้ไปสักเทื่อฉันตัวแบบนี้ มาอีกแล้วจ้ะ ฝนก็ตกด้วยนะเจ้าค่ะ มามามาหมดแล้วหมดแล้วขอไปในท้อ ไปจ้ะโอ้ย เป็นทุกอย่างว่าแพงเลยรอบนี้จ้ะ เจ้าอยากแซงข่อยเด้อพ่อใหญ่เด้อ ไปไปไปโอ๊ะโอ๊ะ ฝนตกตลอดเลยทั้งอาทิตย์เลยจ้ะอาทิตย์นี้ ไปกับเปียกไปกับเปียก โอ้ย ประเทศไทย ประเทศไทยแลนด์ หัวเจ้าของจังเลยแบบนี้ หัว เจ้าของอันตอนแรกผู้บ่าวว่าสิจ่ายให้เนาะเฮาผัดบ่เห็นว่าเพิ่นถือคาร์ดอยู่ผู้สาวผัดไอ้ ควักกระเป๋าเสียนั้นเพิ่นว่าเจ้าสิจ่ายเสียเอาเจ้าคนเธอจ่ายซะเดี๋ยวฉันสิอัน พอ งวดที่แล้วฉันจ่ายเพิ่นว่าเออ คนจ่ายกับผู้ก็เอาเงินมาให้คือเก่าจ้ะ รอบนี้เฮาจ่ายรู้สึกว่าจะแพง เอาบ่เป็นหยังดอกเพราะว่ามันก็สุขภาพเนาะจ้ะ โอ้ยฝนตกแล้วจ้าพี่น้องเจ้าขา ข้อยก็สิเปียกได้ละ ไปจ้ะไปจ้ะ แต่ว่าคนในเท่าก็หลายแล้ววันศุกร์วันเสาร์เขามากินข้าวอยู่เวเตอร์สปูนกันจ้ะ ข่อยเมื่อก็ได้เอ็ดกับข้าวให้ผู้บ่าวจ้ะ ซื้อไอ้ pork chop ไปแล้ว ไอ้คือรสดินเนอร์มื้ออื่นก็จะได้ไปให้ปู่นำ พระเทวดาพระชิมาตัดผมให้ได้มื้ออื่น market ก็จะเลิกแล้วเที่ยงจ้ะ นี่ market ที่เรามาซื้อไอ้ อะไรนะหอยแมงภู่ กับก้ามปู ก้ามปูกับแพง5 ก้ามกับ20 ปอนด์พะนะ5 ก้ามมันนะ800ซื้อไว้ให้เทวอันเพื่ออันบูชาเฮาจ้ะ ชื่อว่าเทวดาพะนะ มองนั้นติดไฟแดงข่อยก็ไปบ่ได้ดอกไฟเขียวแล้วก็ได้ ไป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 แม่ มันก็ไปบ่ได้คือเก่าละ คันนั้นตันข้อย ไปแม่ ไปเร็วๆ เป็นหยังมันคือช้าแท้ เฮ้ย โห ว่ารถมันอันนั้นเสียนั้นค่อยคลานไป คือบ่ฟ้าวไป ฝนก็แฮงตก รถเฮาท่อไอเสียมันถืกความร้อนเนาะจ้ะ มันกะอันนั้น มันก็เลยเป็นกลิ่นจ้ะ
Better now? Better? Huh?
Yeah. <laughs> Wet.
Garage. I was looking round out there.
Oh, I not happy that they have brandy as well in there. Brandy as well they have in there. I don't like them. They have same me. I don't like them.
Yeah, no,
They have same me. I don't like them.
Yeah, but you're
But they have same me.
Careful, you can break your bell pipe if you're not careful.
I have to clean as well. โอ้ย ฮอดเฮือนแล้วจ้ะพี่น้อง ลืมปิดหอกล้อง เพราะว่า โอ้ย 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 ตาย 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 ขึ้นบ่ได้ ขึ้นบ่ได้ เดี๋ยว อึ๊บ อันหม่องไอ้แต่ก่อนก็มันเป็นตาผักเนาะ ผู้บ่าวก็เอาโบกปูนเฮอ ว่าให้ผู้สาวเอาขึ้นง่ายเนาะจ้ะพี่น้อง โอเคนะคะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะ ฮอดเฮือนแล้วจ้า สวัสดีค่ะ